ใครกันนะที่บ้าบอพอๆกับฉันแล้วสร้างโกเลมนั้นได้นะ โลกนี้ช่างกว้างใหญ่และน่าสนใจจริงๆ ท่านทาโร่มันก็สักพักแล้วนะครับเนี่ย ฉันรู้สึกได้เลยว่าพวกข้างหลังฉันระวังกันแค่ไหน ฉันก็เข้าใจแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงรู้สึกอย่างนั้น ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเอ็นไตคุงสบายดีหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนครับร่างกายของผมยังแข็งแรงเหมือนเดิม งดงามอะไรเช่นนี้ ท่านทาโร่ท่านได้เจอกับสาวสวยอีกแล้วเหรอครับเนี่ยช่างเป็นคนที่โชคดีจริงๆอะแฮมแล้ว สนใจจะดูตอนผมโป๊หรือเปล่าครับ พัวตุบ ขอโทษนะคะเมื่อกี้รู้สึกกลัวฉันก็เลย มันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ รอบตัวท่านมีแต่ผู้หญิงแกร่งๆเต็มไปหมดเลย ผมไม่คิดเลยว่าผมจะไร้กำลังจนกระทั่งผมมาที่นี่ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคำพวกนั้นแล้วล่ะ โอ้อันนั้นเหรอครับ ผมก็คิดไว้หลายบรรทัดแล้วแหละ แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย หลังจากคิดเรื่องนี้หลายสัปดาห์ผมก็คิดว่าเขาคงไม่อยากมีเพศสัมพันธ์กันนะ ดูเหมือนว่านายยังพยายามไม่เต็มที่เลยนะ ท่านคิดงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าผมจะพยายามให้มากขึ้นครับ อย่างที่คิดเลยถ้าเอ็นไตคุงไม่ได้เป็นคนโรคจิต เขาก็คงเป็นมังกรที่ใจเย็นใช้ได้เลย แล้วเจ้ามาที่นี่ทำไม โอ้ ท่านคาวาสึนี่นา ผมเคยได้ยินเรื่องของท่านจากท่านทาโร่ด้วย ผมคิดว่าคุณติดอยู่กับเสื้อยืดตัวนั้น แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ ในฐานะมังกรผมรู้สึกว่าควรเรียนรู้จากใครสักคนถึงแม้จะตายไปแล้ว แต่ก็ยังเดินหน้าต่อไปได้ อ๋อ ผมมาจากหุบเขามังกรนะ เรียกผมว่าเอ็นไตคุงได้ตามสบายเลย ทาโร่ เออ แล้วมันคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว โอ้ นั่นเหรอสักเดี๋ยวนะครับ ก่อนอื่นผมขอไปเที่ยวที่หมู่บ้าน ไม่ได้สินะ น่าเสียดายจริงๆ นี่คือแผนที่ทวีปนี้ครับ ดูสถานที่ที่มีเครื่องหมายสีแดงสิครับ โห มันเป็นเส้น ที่พวกมังกรกำลังตรวจสอบอยู่งั้นเหรอ ครับ อีกไกลเลยกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ เรากำลังตรวจสอบเส้นที่มีเครื่องหมายที่เราได้ติดตั้งคอมพิวเตอร์ให้อยู่นะครับ เออ ฉันประทับใจจริงๆที่นายทำแผนที่แบบนี้ขึ้นมา แล้วคิดว่าไงครับท่านคาวาสึ เรามังกรอาศัยอยู่บนท้องฟ้า อะไรพวกนี้เลยไม่จำเป็นสำหรับเรา ยังไงก็ตามอย่างที่เห็นสถานที่ส่วนใหญ่ที่อยู่ใกล้กับเนินเขา ดังนั้น คราวนี้ท่านทาโร่ผมขอให้ติดตั้งคอมพิวเตอร์ไว้ใกล้ทะเลด้วยครับ แล้วการพูดคุยแถวทะเลก็ ฉันรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะต้องเริ่มติดต่อกับมนุษย์แล้ว ดังนั้นฉันก็จะช่วยด้วย โห เจ้าจะไปที่ทะเลหรือ ใช่ ฉันจะให้เอ็นไตคุงไปอธิบายสิ่งต่างๆให้ฉันฟังด้วย กำลังหาสถานที่ใกล้ทะเลสินะ แล้วมีแผนจะไปที่ไหน ฉันกำลังรอคำถามนี้อยู่เลยคาวาสึ ท่านคาวาสึกรุณาดูให้ดีนะครับ ตรงนี้ไงล่ะ เอ่อ นั่นเป็นจุดที่ดีมากเลยแล้วนะ เจ้ากบรู้แล้วเหรอว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไรนะ ทะเลมันยอดเยี่ยมยังไงเหรอคะ อ๋ออ๋อ มันก็ไม่มีอะไรสำคัญหรอก ฉันคิดว่าน่าจะมีปลาอร่อยๆให้กินแถวๆนั้นน่ะ ใช่ไหมเอ็นไตคุงใช่ใช่ครับ ผมไม่เคยกินปลาทะเลมาก่อนเลย ผมเลยอยากจะลองดูนะครับ เนอะท่านทาโร่ เอ่อ คนในหมู่บ้านแฟรี่กินแต่ผัก ฉันเลยไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์หรือเนื้อปลาเลย ใช่ครับ เรามังกรไม่เคยได้ปรุงอาหารเลย เราแค่ย่างอย่างเดียว ผมเลยอยากจะเปลี่ยนไปลองทำอาหารดูนะครับ พวกนายสองคนจะไปเพื่อแค่นี้งั้นเหรอ สถานที่เราจะไปนั่นมัน น่าจะเป็นหาดทรายที่ร้อนตลอดทั้งปีและเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับหยุดพักผ่อน หาดทรายหมู่บ้านดราจิน ฉันและเอนไตคูมาที่นี่พร้อมกับแคมเซลไฟและไนท์และเรายังติดต่อกับอัศวินชุดกะลาสีให้มาที่นี่ด้วย มันค่อนข้างยากเลยที่อัศวินชุดกะลาสีจะมาด้วย แต่ที่เธอยอมตกลงเพราะฉันจะให้บางอย่างกับเธอ นั่นก็คือ เอ็ม โฟน รุ่นใหม่ล่าสุดไงล่ะ ความคิดได้มาจากการทำให้ขนาดของกระจกเท่ามือ แล้วก็เสริมพลังด้วยมานาของคุณเอง และคุณก็ยังเชื่อมต่อกับเว็บได้ด้วย ดังนั้นคุณสามารถอ่านบล็อกได้ทุกที่ด้วยโทรศัพท์ เวทมนต์นี้ มีเครื่องมือที่มีประโยชน์แบบนี้มันก็ยากที่จะปฏิเสธละนะ ดังนั้นแผนของเราก็สำเร็จ มันไม่เห็นเป็นแบบที่คิดไว้เลย ท่านทาโร่ไหนท่านบอกว่าจะมีเด็กผู้หญิงมาที่นี่เยอะแยะไงครับ ฮะ นายไม่ใช่เหรอที่พูดแบบนั้นน่ะ ไม่เห็นจะมีใครสักคนเลยนะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าร้อนจริงๆเลยนะเนี่ย แคมเซลไฟไม่อยากให้ปีกเธอเปียกเธอเลยไม่เล่นน้ำ แต่เราหวังให้เธอเล่นไง ปัญหาจริงๆคืออีกสองคนต่างหาก ดูเหมือนว่าที่นี่คือที่ที่เหมาะเลยนะ ถ้านายอยากสนุกกับทะเล ที่นี่มันร้อนตลอดทั้งปีจริงเหรอ การมาตกปลาที่ทะเลมัน ไม่ได้เป็นสิ่งที่คาดคิดไว้สักนิด และที่แย่ไปกว่านั้นคือ เออ ทำไมพวกเธอถึงมาที่นี่กันเหรอ มาเดินเล่นไง มาตกปลาน่ะ ปกป้องนายท่านค่ะ ท่านครับ เออ ก็แอม ที่นี่คือทะเลนะ การที่เธออยู่ที่นี่เธอก็น่าจะรู้ว่าควรทำยังไงสิ แล้วสิ่งนั้นคืออะไรกัน มันคืออุปกรณ์สำหรับการตกปลาทะเลไงล่ะ ฉันรักการตกปลาที่สุดเลย นั่นก็เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมดี แต่ดูนี่สิเราเอาห่วงยางและอื่นๆมาด้วยนะ เหรอ แล้วทำไมพวกนายไม่ไปสนุกกับมันล่ะ ไนท์อะไรคะ เรามาที่นี่แล้วเธอยังจะใส่ชุดเกราะอีกเหรอ แน่นอนค่ะ ฉันเป็นคนคุ้มกันของท่าน ถ้าท่านมีอันตรายฉันจะจัดการให้เอง แต่ว่ามันไม่ร้อนเหรอ ไม่อยากจะว่ายน้ำหรือไง ฉันสามารถจัดการกับความร้อนได้ค่ะ นั่นไม่ใช่ปัญหาการขยับไปมาบนชายหาดมันยากใช่ไหมล่ะ ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำซะล่ะ ชุดว่ายน้ำคืออะไรเหรอคะ ฮะ เอ็นไตคุงโลกนี้ไม่มีชุดว่ายน้ำงั้นหรือ หือ ชุดว่ายน้ำ มันเป็นชุดสำหรับเล่นน้ำโดยเฉพาะนายก็ใส่อยู่ไม่ใช่หรือไง อะไรนะครับ ท่านตั้งใจจะให้สาวๆสวมแค่กางเกงในงั้นเหรอ ไม่ใช่โว้ย นั่นเป็นของผู้ชาย มันมีของผู้หญิงอยู่ด้วยโว้ย งี้นี่เอง ชิ นี่มันเป็นอุปสรรคทางวัฒนธรรมงั้นเหรอ แต่ฉันก็คิดไว้แล้วละว่ามันจะเป็นแบบนี้ จงมองมาทางนี้ซะ เอาจริงดิทาโร่นะนะนั่นมันอะไรกันคะ พวกเขาแทบจะไม่ปกปิดอะไรเลย ว้าว นี่คือชุดสวมใส่ในโลกของนายเหรอ เขาสวมกันแบบนี้ทุกคนเลยเหรอ ถ้าเธอจะเล่นน้ำที่ชายหาดเธอก็ต้องมีชุดว่ายน้ำ เสื้อผ้าปกติมันจะหนักถ้าเธอทำให้พวกมันเปียก ดังนั้นชุดว่ายน้ำคือชุดที่ทำจากวัสดุน้อยชิ้นและปกปิดเฉพาะส่วนที่สำคัญเท่านั้น และมันจะไม่โปร่งใสเมื่อเปียกน้ำด้วย เป็นไงล่ะ มันยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะ มันยอดเยี่ยมสุดๆเลยครับท่านทาโร่ แต่ผมต้องการให้มันเปิดมากกว่านี้ นายน่ะเงียบไปเลย แค่นี้ท่าทางพวกเธอก็เย็นชาพอแล้ว อืม แล้วนายอยากให้เราใส่เจ้าพวกนี้แล้วไปว่ายน้ำงั้นเหรอ นายอัญเชิญมันมาใช่ไหม มันเกือบน่าจะประทับใจแล้ว ถ้านายไม่ใช้มานาเรียกมันมาแบบสุ่มๆนะ ฉันทำมันเองนะ นายทำมันเองเหรอ นายทำทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองงั้นเหรอ ฉันเก่งเรื่องการเย็บผ้าตั้งแต่โลกเก่าแล้วล่ะ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือผ้าแค่นั้น ถึงจะบอกว่าแค่อัญเชิญผ้าก็เหอะ แต่ฉันก็เพิ่งสร้างมันด้วยเวทมนต์ไปไม่นานนี้เอง ช่างน่าประทับใจนะ แต่ทำไมรู้สึกว่านายกำลังทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์กันอยู่นะ ฉันก็คิดเหมือนกันแล้วนะ แต่เมื่อฉันวางแผนไว้แล้ว ฉันก็ต้องทำ สุดท้ายนอกจากชุดของแคมเซลไฟ ชุดว่ายน้ำขนาดอื่นๆ ก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยละ ถึงฉันจะถูกด่าว่าน่าขยะแขยง แต่ฉันก็พร้อมจะรับมัน สุดยอดเลยนายนี่สุดยอดอย่างประหลาดเลยนะ มันสุดยอดก็จริง แต่มันไม่น้อยชิ้นไปหน่อยเหรอคะเฮ้อทำไมท่าทางพวกเธอเป็นบวกมากกว่าที่ฉันคิดล่ะ พวกเธอไม่คิดว่าฉันน่าขยะแขยงงั้นเหรอ ทำไมล่ะ เป็นเรื่องปกติที่นายจะทำเสื้อผ้าของตัวเองนะ ก็จริงนะ พูดตรงๆ ฉันรู้สึกประทับใจทักษะของท่านมากกว่าค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ฉันก็ไม่คิดเลยว่าจะได้การชมแบบนี้ ฉันควรจะย้อนเวลากลับไปก่อนวันนั้นดีไหมนะ หรือฉันควรจะยอมรับกับคำชมและมีความสุขดี ฉันก็ประทับใจเหมือนกันนะ การเตรียมชุดว่ายน้ำและหลายๆ อย่างมันค่อนข้างยากเลย ฉันเข้าใจว่านายต้องการชุดว่ายน้ำสำหรับชายหาด แต่ว่าฉันจำไม่ได้เลยว่าฉันเคยให้นายวัดร่างกายฉันด้วย เออ ไม่ ฉัน ฉันแค่เดาดูนะ ถ้าจะหนีก็ต้องตอนนี้แหละ ต่อสู้เวทมนต์ไอเทม หนี คุณหลบหนีไม่สำเร็จ ฮึ นายบอกว่านายเดาเอางั้นเหรอ แต่เหมือนว่ามันจะพอดีแบบสุดๆเลยนะ เจ้านี่เป็นหลักฐานที่ดีเลยนะว่าไหม นายทำมันแล้วใช่ไหม ไม่ ฉันแค่ ฉ-ฉันคิดว่ามันคงจะดีถ้าทุกเราทุกคนสนุกกันนะ ไม่เอาน่า ท่านยังไม่ปล่อยให้แมวออกจากกระเป๋าอีกเหรอครับ นี่มันเรื่องอะไรกัน ท่านทาโร่ทำอะไรกันแน่ ฉันก็แค่ เขาแอบวัดร่างกายของเรานะสิ ว่าไงนะ จริงเหรอครับ ท่านสอนคาถานั้นให้ผมหน่อย ปึ๊ช เอ็นไตคุงล่วงไปในทีเดียวเลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น ฉันเป็นคนต่อไปไงล่ะ น่าเสียดายที่ฉันไม่มีอะไรจะหยุดสาวๆทั้งสามคนที่กำลังโกรธได้ น่าเศร้าอะไรเหลือเกิน ฮือ พวกนั้นใจร้ายชะมัด ฉันแค่อยากเห็นผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำ วิ่งเล่นไปมาอย่างสนุกแค่นั้นเอง ท่านทาโร่ครับ ท่านไม่คิดว่าผู้หญิงรอบๆท่านแข็งแกร่งเกินไปเหรอครับ ขนาดการป้องกันของผมมันค่อนข้างแข็งแกร่งในหมู่มังกรก็เอาไม่อยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า หน้าของนายโคตรแย่เลย ท่านก็เหมือนกันแหละครับ ฉันจะรักษาให้เอง รบกวนด้วยครับ ยังไงก็เหอะ ทำไมท่านถึงทำชุดว่ายน้ำชายมาล่ะ หรือท่านอยากจะเห็นผู้ชายใส่ชุดว่ายน้ำงั้นเหรอ ฉันจะทำให้นายเป็นคาบายากิเดี๋ยวนี้แหละ นี่คือจิตวิญญาณแห่งความยุติธรรมไงล่ะ ถ้าเราอยากจะเห็นพวกเธอในชุดว่ายน้ำเราก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำกันก่อน เฮ้อ ก็แค่นี้แหละนะ เข้าใจยากจังนะครับ ปล่อยฉันเถอะนา เฮ้อ หือ นั่นมัน อาจจะยังมีหวังก็ได้นะเอ็นไตคุง ท่านอาจจะพูดถูกก็ได้นะครับท่านทาโร่ แหมใจเย็นๆก่อนก่อนไอ้หนู มันอุตส่าห์เป็นชายหาดที่สงบสุขแล้วแท้ๆ ให้ตายเหอะ ฉันก็รู้นะว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขา แต่ฉันก็รู้สึกอยากต่อยหน้าเขาจริงๆ หรือมันเป็นเพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก พวกเรามีทางเลือกกันจริงๆเหรอเนี่ย เราควรจะต้องพิจารณาภาพลักษณ์ของเราแล้วละมั้ง ที่แบบนี้มันควรจะเป็นที่นิยมสิ แต่มันดันไม่มีร้านค้าหรือคนมาเลยสักนิด เฮ้อ ท่านทาโร่ผมได้กลิ่นของผู้หญิงครับ เธออยู่ใกล้ๆ เองพูดอะไรของเองนะ พวกเรามังกรมีประสาทรับกลิ่นที่ดีนะครับ และการดมกลิ่นผู้หญิงของผมระบุหน้าตาและบุคคลได้ด้วย เป็นความรู้ที่โคตรไร้ค่าเลย ทางนี้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิ ผู้หญิงจริงๆด้วย มังกรนี่เจ๋งสุดๆ <laughs> รู้สึกว่าจะเข้าไปหาเธอได้ยากแฮะ สาวสวยตรงนั้นน่ะ เธอสนใจจะแต่งงานกับมังกรไหม เฮ้ พัวใจเย็นไอ้หนู ให้ฉันอธิบายนะนี่คือเครื่องมือที่ไว้ใช้สำหรับเอ็นไตคุงโดยเฉพาะ ถึงมันจะดูเหมือนค้อนปิโกะแค่ไหน แต่จริงๆแล้วมันหนักตั้งสิบตัน ด้วยอุปกรณ์นี้สามารถเอามาทุบคนได้อย่างปลอดภัยถึงแม้จะเป็นมังกรก็ตาม ขอโทษนะ ช่วยบอกอะไรฉันหน่อยได้ไหม เออ จะไม่ช่วยคนคนนี้ก่อนเหรอคะทท่านทาโร่ มันเกินไปเหรอ มันเกินไปแล้ว เอ็นไตคุงแข็งใจไว้นะ เออ อะไรกันเนี่ย ชื่อเธอตอนนี้คือฮัจจิ คือฉันแน่ใจหรอกค่ะว่ามันเป็นแค่หยอกกันนะ ก็ฉันไม่รู้นี่ว่ามันจะเป็นแบบนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า จริงๆมันควรจะเจ็บแค่นิดเดียว แค่นิดเดียว ขอโทษด้วยนะ ฉันแค่ไม่รู้จะทดสอบคอนปิโกะกับใครดี ฉันก็เลย พวกคุณนี่ตลกจังนะคะ จะว่าไปเธอมาทำอะไรที่นี่คนเดียวเหรอ ส่วนพวกเรามาเพื่อเที่ยวนะ จริงๆเหรอคะ ที่นี่มันผิดปกติมากเลยนะ งั้นเหรอ ต้องขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้นะคะ แต่เราไม่ได้เปิดร้านค้าหรือโรงแรมเลย แล้วจะมากันทำไมเหรอคะ มันดูสับสนแฮะ เดี๋ยวนะ พวกคุณเป็นจอมเวทใช่ไหมคะ โปรดช่วยเราด้วยค่ะ มันฟังดูลำบากแฮะ แต่ถ้าฉันช่วยแล้วก็ฉันอาจจะให้คอมพิวเตอร์พวกเขาได้ง่ายขึ้น แน่นอนครับ ปล่อยให้เราจัดการเอง เราจะปฏิเสธคำขอของสาวๆได้ยังไงกัน เอ๊ะ แล้วอยากให้ทำอะไรล่ะ คุณจะช่วยจริงๆเหรอคะ มันคือ ดูเหมือนว่าปัญหาของพวกเขาจะเป็นมังกรทะเลนะ มันปรากฏตัวเมื่อหนึ่งเดือนก่อนแล้วกินทุกอย่างที่อยากกิน ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ยังดีอยู่หรอกค่ะ แต่เมื่อเร็วๆนี้มันต้องการเครื่องบรรณาการจากหมู่บ้าน นั่นมัน ทำให้ฉันทนไม่ไหว ดังนั้นฉันจึงจะไปจัดการมันค่ะ เข้าใจนะว่าเจ้ามังกรทะเลมันเป็นปัญหา ถือระวังระวังหน่อยสิ แต่เธอจะทำอะไรได้ ฉันรู้ว่ามันไร้ความหมาย แต่แต่มันน่าเจ็บใจที่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น การจะออกไปสู้กับมังกรตัวนั้นโดยความตั้งใจของเธอ มันแสดงให้เห็นเลยว่ามังกรทะเลมันโหดร้ายแค่ไหน แล้วเอนไตคุงก็น่าจะโมโห มังกรตัวนั้นที่ทำกับผู้หญิงน่ะ เออ มังกรตัวนั้นเป็นตัวปัญหาสินะ ฉันคิดว่านายจะโมโหซะอีก แน่นอนว่าผมไม่ชอบที่มันสร้างปัญหาให้กับสาวๆ แต่มันเป็นเรื่องปกติที่มังกรจะต่อสู้เพื่อสิ่งที่ต้องการ ถ้ามันได้ดินแดนของคุณจากการเอาชนะแล้วก็ ผมก็ทำลายมันไม่ได้หรอกนะครับ โชคร้ายจริงๆแฮะ อะไรกันคุณจะบอกให้เราอยู่ด้วยความกลัวงั้นเหรอคะ ผมไม่เคยพูดแบบนั้น สิ่งที่คุณจะทำมันเป็นปกตินั่นแหละ เพราะถ้าไม่ชอบมังกรทะเลคุณก็ต้องไล่มันออกไป ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้และทิ้งดินแดนนี้ไปซะ เมื่อมังกรตัดสินใจที่จะใช้มันเป็นที่อยู่พวกเขาก็จะไม่ทิ้งมัน แต่เป็นไปได้ว่าดินแดนนี้อาจจะไม่ได้เป็นของมังกรทะเลทั้งหมด เพราะมันไม่ได้ขึ้นมาอยู่ที่นี่ หากพวกเขาคิดจะปกป้องมันศัตรูต่างถิ่นก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ทำแบบนั้น และการเรียกร้องเครื่องบรรณาการถือเป็นการเก็บภาษีสำหรับการให้ที่อยู่อาศัยในดินแดนของพวกเขา ถ้าผมไม่ได้เจอมังกรทะเลตัวนั้น ผมก็ตัดสินอะไรไม่ได้หรอกนะครับ คุณต้องยอมรับนะครับว่าคนนอกจะยุ่งเกี่ยวไม่ได้ นายค่อนข้างขรึมเลยนะเอนไตคุงเป็นเพราะเราต้องจัดการกับมังกรหรือเปล่า ก็ใช่ครับในฐานะมังกรด้วยกันผมก็อยากจะให้มันมีเหตุผลดีๆหน่อย และมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกของสิ่งมีชีวิตที่จะยึดดินแดนที่อยากอยู่สักหน่อย ผิดหรือเปล่าล่ะ ก็ไม่ แต่มันไม่ได้ทำให้หนักใจน้อยลงเลยนะ ไม่ใช่เพราะชายหาดนี้มันถูกทิ้งเพราะมังกรตัวนั้นหรอ นั่นมันก็จริงนะครับ เอนไตคุงรอคอยทริปนี้มากที่สุดแล้ว แต่เพราะมังกรตัวนั้นเลยทำให้ไม่มีใครมา ถ้าเป็นแบบนั้นหมู่บ้านเราถูกทำลายแน่ ก่อนที่มังกรตัวนั้นจะมาที่นี่พวกเราได้อยู่กับนางเงือกที่อ่าว มันเคยเป็นสถานที่ที่ดีมากเลยนะคะ นางเงือกที่อ่าวงั้นเหรอ นายรู้เรื่องนี้ไหมเอนไตคุง ไม่ครับผมเพิ่งเคยได้ยินเลย ช่วยเล่าต่อด้วยครับ ค่ะค่ะ สถานที่ที่นี้เป็นที่ที่รู้จักในหมู่นางเงือกที่อาศัยอยู่ที่นี่ โดยปกติแล้วพวกเขาถูกมองเป็นปีศาจประเภทหนึ่ง แต่จริงๆแล้วพวกเขาน่ารักและรักสงบมาก บางครั้งพวกเขาก็จะขึ้นมาร้องเพลงแถวๆนี้ค่ะ แต่มังกรตัวนั้นก็จับพวกเขาไปหมด ฉันเลยอยากจะช่วยพวกเขาค่ะ นางเงือกพวกนั้นเป็นเพื่อนเธอสินะ ได้ไง ทำแบบนี้ได้ไงฟะ ฉันจะไม่ยกโทษให้แกแน่เจ้ามังกรทะเล ฉันมองข้ามเรื่องยึดดินแดนให้ได้ แต่แกคิดจะเอานางเงือกเหล่านั้นไปรับใช้แกงั้นเหรอ จะใจเย็นๆ เธอยังไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลยนะ ท่านคิดจะให้ผมใจเย็นๆได้ไงครับ ผมจะไปจัดการมันเอง ที่ไหนล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาเหรอคะ ก่อนหน้านี้เขายังมีเหตุผลอยู่เลย แต่ตอนนี้กลับโกรธ แล้วกระโดดลงไปในทะเลซะงั้น อ๋อ นั่นเหรอ แค่ฟิตละมั้ง ยังไงก็เลื่อนการแก้แค้นไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการให้ แล้วก็ ฉันอยากขออะไรจากเธอ หลังจากเสร็จงานหน่อยได้ไหม เอ๋ ได้ค่ะถ้าคุณทำได้เราให้ได้ทุกอย่าง พอดีพ่อฉันเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะ แค่นี้เขาน่าจะยอมเอาคอมพิวเตอร์ไปแบบง่ายๆแล้ว เอาละงั้นก็ไม่มีปัญหางั้นฉัน ขอไปก่อนนะ แล้วเจอกันฮัตชิ เฮ้เดี๋ยวก่อนสิคะ ชื่อของใครนะ เอาจริงๆ ฉันไม่ทำอะไรนักหรอก ฉันแค่จะไปดูคู่หูของฉันไม่ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าเฉยๆชะฉันควรทำไงดีละเนี่ย เออยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก เออ เป็นอะไรหรือเปล่า เธอคือนางเงือกใช่ไหม กรี๊ด เอือก เธอเป็นใครแล้วอย่ามาอ้างว่าเธอปีนขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจล่ะ เอาละเอาละจำเป็นต้องขู่เธอด้วยเหรอ คุณไม่ควรลดการ์ดลงนะคะ พวกเงือกควบคุมคนได้ด้วยการร้องเพลง ฉันก็เคยได้ยินแล้วนะ แต่ดูสิฉฉันมาเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ พวกคุณมีพลังเวทเยอะมาก โปรดช่วยพวกเราด้วยค่ะ โอ้ ก็ได้ฉันจะช่วยเธอ จริงๆเหรอคะ ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าพวกเจ้ากำลังคุยเรื่องที่น่าสนใจอยู่สินะ งั้นหรือ มังกรทะเลจับพวกเจ้าไปสินะ ค่ะ ฉันเกือบหนีไม่พ้นเหมือนกัน พวกเพื่อนของฉันยังอยู่ที่นั่นและฉันอยากจะช่วยพวกเขา อืมทำไมจะไม่ได้ล่ะ นายตกลงเร็วแบบนี้จะดีเหรอ เจ้าไม่รู้สึกสงสารพวกเธอหรือไง ผู้หญิงคนนี้เสี่ยงชีวิตเพื่อมาขอความช่วยเหลือเลยนะ นั่นก็จริง นายใช่คาวาสึตัวจริงแน่เหรอ หรือนายเป็นตัวปลอม ช่างหยาบคายนักข้านี่แหละตัวจริง แต่เราต้องเจอกับมังกรเลยนะคะ ไปตามท่านทาโร่แล้วมาวางแผนกันไม่ดีกว่าเหรอคะ อะไรเราไม่มีเวลาขนาดนั้น อัศวินต้องไปช่วยชีวิตผู้คนให้เร็วที่สุดไม่ใช่หรือไง หรือว่าเจ้าจะไม่ทำอะไรถ้าไม่มีทาโร่อยู่ด้วย ไม่ใช่อยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าศัตรูจะเป็นใคร เราจะไปช่วยพวกเธอให้ได้ ตัดสินใจได้แล้วสินะ งั้นไปเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำแล้วก็ไปกัน อย่าบอกนะว่า อะไรข้าก็แค่จะไปช่วยสาวๆ แล้วถ้าพวกเจ้าจะลงน้ำมันก็ต้องใส่ชุดที่เหมาะสมไม่ใช่หรือ แต่ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ที่เหมาะสมแล้วพวกเราจะสู้ได้ไงล่ะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วทำไมไม่สร้างมันจากน้ำล่ะ ยังไงเจ้าก็มีชุดเกราะที่ใช้สู้ในน้ำอยู่แล้วนี่ แต่แต่นั่นมัน มันก็แค่เกราะไม่มีอะไรน่าอายหรอก ค่ะค่ะ ไปเตรียมตัวซะ ไม่ต้องกังวลว่าจะหายใจในน้ำไม่ได้ เดี๋ยวข้าช่วยไล่เวทให้เอง ฉันขอความช่วยเหลือถูกคนไหมเนี่ย ฉันว่าแบบนั้นน่าจะดีกว่านะ ขนาดคาวาสึยังไม่เห็นคิดมากเลย พูดได้นะเธอ คำพูดของคาวาสึไม่มีอะไรแฝงเหมือนทาโร่หรอกนา แล้วเธอก็ตกลงที่จะช่วยแล้วยอมแพ้เธอนา มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเธอสักหน่อย ก็จริงมันก็แค่ชุดว่ายน้ำเองนี่นา ฮ่าฮ่าฮ่างั้นก็รีบไปเปลี่ยนได้แล้ว ข้าจะไปเตรียมเวทก่อน คาคาวาสึเกิดอะไรขึ้น โห อย่างที่คิดนายโดนน้ำทะเลไม่ได้สินะ ข้าช่วยไม่ได้แล้ว อัศวินชุดกะลาสีข้าจะไล่เวทใส่เจ้าแทน ตราบใดที่เจ้าใส่ชุดนั้นเจ้าจะสามารถหายใจใต้น้ำได้ ไนท์เธอต้องรีบเปลี่ยนแล้วนะค่ะขอทำใจก่อนได้ไหมคะ ฉันยังไม่พร้อมเลย เดี๋ยวมังกรก็จะกลับมาแล้วนะคะ รีบไปเปลี่ยนเถอะค่ะ ฮึก็ได้ เปลี่ยนชุด นั่นชุดว่ายน้ำของเธอเหรอไนท์ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำค่ะ มันคือเกราะค่ะ เหรอ ยิ้มหน่อย เธอจะทำอะไรนะก็ถ่ายรูปเธอไงค่อนข้างแจ่มเลยนะเธอเนี่ย แล้วเธอจะไม่ไปกับเราหรือไง ฉันลงน้ำไม่ได้นะฉันเลยจะอยู่เฝ้าคาวาสึแทน เอารูปนี้ไปฝากทุกคนดีกว่า อย่านะ ไหนเราต้องรีบไปแล้ว ค่ะ อ๋อใช่ เธอหนีมาได้ไงนะ ฉันเป็นคนเดียวที่หาช่องว่างออกมาได้นะค่ะ เวลามังกรมันจะออกไปไหนมันจะปิดทางเข้าด้วยหินก่อนตลอด นอกจากนี้ยังมีคนที่ถูกล่ามโซ่อยู่ด้วย งั้นเหรอค่อนข้างแย่เลยนะ ที่นี่แหละค่ะ แล้วเราต้องเข้าไปข้างในสินะ ค่ะ คุณไม่ลองไล่เวทใส่มันดูล่ะ เออ เดี๋ยวนะ ลองดู ฉันทำเองค่ะ นายหญิงชุดกะลาสี เออ เดี๋ยวนะ ทำไมถึงเรียกฉันแบบนั้นล่ะ นั่นไม่ใช่ชื่อคุณเหรอคะ ไม่ใช่อยู่แล้ว นั่นคือชื่อเล่นที่ทาโร่ตั้งให้นะ ถ้างั้นนายหญิงอัศวินชุดกะลาสีชื่ออะไรเหรอคะ ฉันชื่ออามามิยะมาการิยะ อย่าเรียกฉันด้วยชื่อแปลกๆสิ แต่ท่านทาโร่ไม่ได้ยินชื่อคนอื่น เลยคิดว่าเรียกแบบนั้นน่าจะดีกว่า ไม่ต้องห่วงฉันมาจากโลกเดียวกันกับทาโร่และเขาก็ได้ยินชื่อของฉันแล้วด้วย งั้นเหรอคะ งั้นฉันจะเรียกคุณว่านายหญิงมาการิค่ะ พวกคุณคุยอะไรกันคะเนี่ย อุ๊ย ลืมไปเลยแฮะ งั้นฉันขอเริ่มเลยละกัน แต่เธอจะทำอะไรกันล่ะ ดูให้ดีนะคะ อะไรนะฟิลก็แค่นี้ละค่ะ ท่านทาโร่บอกว่าชุดเกราะนี้สามารถควบคุมสิ่งรอบตัวได้ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะใส่ชุดนี้ลองสู้กับศัตรูดูค่ะ แต่มันโชว์ผิวเกินไป ฉันรู้สึกว่ามันจะทำให้ศัตรูยิ่งโจมตีมากกว่า เจ้านั่นมันชอบทำให้เธอปวดหัวตลอดเลยสินะ ฉันพูดแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ฉันรู้เลยว่าทำไมนางเงือกถึงรีบหนีขนาดนี้ เพราะขนาดฉันอยู่ตรงนี้ฉันยังรู้สึกได้ถึงเจ้ามังกรที่อยู่ในนั้น แล้วก็มีคนอื่นอยู่ด้วย ทาโร่เหรอ ดูเหมือนว่าต้องรีบไปแล้วนะ หือ เร็วโคตร เออ โอ้ เธอไปหาเจ้านายสุดที่รักของเธอนะ เธอจะมาช่วยฉันพาเพื่อนๆของเธอไปที่ปลอดภัยหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ ฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยละกันนะ ถ้าทาโร่อยู่ก็ไม่ต้องห่วงกังวลอะไรแล้วล่ะ โอ้อะไรนะเอนไตคุง อยู่ๆก็จะซัดกันเลยเหรอ ฉันจะทำให้มันเสียหายน้อยที่สุดแล้วกันนะ ท่านทาโร่คะ โอ้ไนท์เธอใส่มันจนได้สินะ ฉัน โคตรมีความสุขเลย หยุดจ้องได้แล้วค่ะ ขอโทษครับ ผมหลงไหลกับงานที่ทำขึ้นเพลินไปหน่อย มะมันเป็นแค่เกาะ เพราะงั้นไม่เป็นไรค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นฉันมีคำถามค่ะ ค่ะครับ ก่อนจะมาที่นี่ทำไมท่านถึงไม่มาหาฉันก่อนล่ะคะ ก็เอนไตคุงจู่ๆก็พุ่งลงน้ำเลย ฉันเลยตามมานะ ฉันอยากให้ท่านพูดอย่างอื่นค่ะ พูดเรื่องฉันเหรอ ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะ ฉันรู้ค่ะ ฉันกำลังบอกว่าท่านไม่ควรจะใช้เวทมนต์กับเรื่องแบบนี้ เหรอ ค่ะ ทุกครั้งที่ท่านใช้เวทโลกก็จะเปลี่ยนไปด้วย ดังนั้นท่านไม่ควรใช้มันทำสิ่งโง่ๆอย่างการต่อสู้แบบนี้ โปรดปล่อยให้เรื่องเล็กๆเช่นนี้ให้ฉันทำเถอะค่ะ แต่มันจะไม่รบกวนเธองั้นเหรอ ไม่เลยค่ะ ฉันเลือกที่จะทำมันเอง ไนท์คิดเรื่องเวทมนต์ของฉันมากกว่าที่ฉันคิดแฮะ ขอบใจนะ แต่ครั้งนี้แค่ยืนดูก็พอแล้วล่ะ เอนไตคุงเขาจะจัดการเอง คนนั้นเหรอคะ ฉันรู้ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาแต่ ไม่ดีแฮะ เอนไตคุงจริงจังสุดๆ ไนท์มีนางเงือกถูกจับเป็นเชลยอยู่ที่นี่ ตอนนี้ยังอธิบายไม่ได้แต่ฉันต้องการให้เธอพาพวกเขาออกไปจากที่นี่ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ นายหญิงมาการีน่าจะกำลังช่วยพวกเขาอยู่ มาการิ อ๋อ อัศวินชุดกะลาสีสินะ งานเธอหนักเลยนะน่ะ เอาเถอะเราก็ควรจะออกไปจากที่นี่ด้วย มันไม่ดีแน่ถ้ายังอยู่ที่นี่ต่อ เอาจริงเหรอ แม้ว่าเราคนหนึ่งจะว่ายน้ำได้และอีกคนจะบินได้ แต่เราทั้งคู่ก็เป็นมังกร เป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แล้วเราจะไปใส่ใจกับคำพูดผู้ที่อ่อนแอไปทำไมกัน ฉันไม่ได้พูดแบบนั้น ฉันแค่จะบอกแกว่าแกไม่ควรไปกดขี่พวกเขา ฉันถึงบอกไงว่านายอ่อนโยนเกินไป เพราะว่าฉันทำรังที่นี่และก็มีคนรับใช้ ฉันเลยอยู่แบบสบายได้ไงเฮ้ออะไรนะ การปกครองโดยใช้กำลังคือความโง่เขลา มังกรนั้นต้องยืนอยู่บนจุดสูงสุดและโดดเดี่ยว การที่เขาคิดแต่ทำลาย เขาก็จะคิดว่าไม่ควรทำดีกับผู้อ่อนแอ พวกเราสามารถทำลายพวกมันได้ง่ายๆ จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะปกครองพวกมัน ไม่เห็นด้วยหรือมังกรบิน นายดูค่อนข้างแกร่งเลยนี่ จะมาร่วมกับฉันไหมล่ะ เราสามารถปกครองทั้งทะเลและท้องฟ้าได้โดย ที่จะไม่มีใครต่อต้านพวกเราได้เลยนะ แกตั้งใจจะทำอะไรกับคนที่นี่ฮะ อ๋อ ฉันได้ยินมาว่านางเงือกรสชาติดีฉันเลยจะกินพวกมันนะ ตอนนี้ฉันมีทั้งอาหารและสมบัติ ถ้านายต้องการฉันก็ให้ได้ งั้นเหรอ ฟังมามากพอแล้วล่ะ มังกรนั้นยืนอยู่บนจุดสูงสุด เราแต่ละคนล้วนเป็นราชา และเราจะไม่ปล่อยให้ใครทำให้เราตกต่ำ นี่คือเหตุผลที่ทำให้เราสามารถใช้พลังกดขี่ใครก็ได้ แล้วทำแบบนั้นแกจะได้อะไรล่ะ แกจะได้อะไรจากมัน สิ่งที่แกทำอยู่มันมีค่ากับแกจริงๆเหรอ ความคิดโง่ๆ แล้วมันจะมีพลังไปทำไมหากไม่มีใครหวาดกลัว นายมันก็เหมือนมังกรแก่ๆที่ขึ้นราแล้วนั่นแหละ ไอเด็กเหลือขอแกนี่ปากดีจังนะ เก็บปากนั้นไว้พูดที่โลกหน้าซะเถอะ ในที่สุดนายก็เริ่มจริงจังแล้วสินะ งั้นฉันจะเปิดกอดละ ฮ่าฮ่าฮ่าจะไม่หลบหน่อยหรือไง ฉันจะพัดนาย ไปกับวังวนนั้นซะ มันจบแล้วแหละ แกมันโคตรน่าผิดหวังเลยว่ะ กล้าดูถูกฉันเหรอ ไอ้จิ้งจกมีปีก ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้กลายเป็นจิ้งจกแช่แข็งแล้วล่ะสิ ฉันไม่เห็นได้รับความเสียหายเลยสักนิด ฉันต่อให้ตั้งนานแล้วทำได้แค่นี้เองนะเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่านายลืมไปแล้วเหรอว่านี่มันคือทะเลนะ ไฟของนายมันไม่ได้ผลหรอกเว้ยไอ้โง่ อ๋อเหรอ ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะ การที่ให้พวกเงือกมาบริการแกนะ มันยังเร็วไปพันปีโว้ย ฮ่าเกตแกดูดีแล้วนี่ไอ้จิ้งจกน้ำ ฮ่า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  โอ้ นายทำมันจริงๆสินะเอนไตคุง ทำไมความแข็งแกร่งของมังกรมันถึงไม่ยุติธรรมแบบนี้ล่ะเนี่ย เปล่าหรอกเอนไตคุงเขาแข็งแกร่งเป็นพิเศษนะบวกกับเขาค่อนข้างจะโกรธด้วย อย่างนี้นี่เอง โอ้อัศวินชุดกะลาสีเธอสบายดีใช่ไหม อ่า ยังไงก็เหอะ แจ่มเอาเรื่องเลยนะเธอเนี่ย ถ้าจ้องอีกฉันจะต่อยนาย โทษทีเธอเนี่ยน่ากลัวชะมัด ที่สำคัญกว่านั้นช่วยอธิบายที ว่าทำไมน้ำมันถึงไม่กลับเป็นปกติ เออ ก็เอนไตคุงเขาแยกอากาศรอบๆตัวเขานะ เลยทำให้อากาศบิดเบี้ยวนิดหน่อย พื้นที่แยก บาเรียต่อต้านสึนามิ เขตปลอดภัย แบบนี้เนี่ย ไม่ว่าจะใช้มันช้ายังไงบาเรียก็หยุดสึนามิให้ได้ งั้นเหรอ หลังจากจบเรื่องแล้วฉันจะเสกน้ำกลับไปเป็นเหมือนเดิม ผมว่าผมทำเกินไปแล้วมั้งเนี่ย <coughs> แฮม เอ็นไตคุงฉันขอถามอีกครั้งเรามาที่นี่เพื่ออะไร ครับครับ เออเราต้องการที่จะมาดูสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำและสนุกกับการว่ายน้ำครับนะนายพูดอะไรของนายไม่ใช่แบบนั้นนะ หมายถึงเรามาเพื่อกินปลานะ การที่นายทำแบบนี้จะทำให้ปลากลัวและหนีไปหมดทท่านพูดถูกผมลืมไปหมดเลยฮะ เอาเหอะเราไว้ใจนายนะ เอ่อ พวกเราอยากขอบคุณทุกคน เธอคือนางเงือกเหรอ ใช่ เธอมาขอความช่วยเหลือจากเรานะ โอ้ งั้นที่นี่ก็มีนางเงือกจริงๆสินะ แน่นอนครับ ถ้าไม่มีก็เป็นปัญหาสินะ เอ็นไตคุงไงแลดูอารมณ์ดีจัง เรื่องปกตินี่ครับ นี่มันแค่จินตนาการว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ หัวใจฉันก็เต้นรัวๆซะแล้ว ปลาหมึกย่างเสร็จแล้วค่ะ ขอบใจ ขอบใจนะทัจจิมันอร่อยดีนะ แล้วใครคือทัจจิกันเหรอคะ ยังไงก็เหอะ พวกคุณช่วยหมู่บ้านไว้ขอบคุณนะคะ แต่หลังจากการระเบิดฉันคิดว่าต้องรอสักพักเลยนะกว่าพวกปลาจะกลับมา ไม่ต้องห่วงค่ะ เราจะดึงดูดคนด้วยความพิเศษที่ไม่มีใครทำได้เองค่ะ นายมาสายนะ มัวไปทำอะไรอยู่ ขอโทษครับ ดูเหมือนว่ามังกรที่แพ้และไม่ถูกฆ่าจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของผู้ชนะ ดังนั้นมังกรทะเลต้องเป็นลูกน้องของเอนไตคุงห้าปี และเขาต้องช่วยฟื้นฟูหมู่บ้านด้วย ถ้าเขาไม่ทำเอนไตคุงจะจัดการเขาแน่ และฉันก็ให้คอมพิวเตอร์กับที่นี่ ตอนนี้ฉันก็ไปสนุกกับนางเงือกได้แล้ว นั่นเป็นสิ่งที่คิดแล้วนะ ความทุกข์นี้มันอะไรกัน ผมทำให้ทะเลระเบิดจนทำให้พวกเขากลัวเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรนายยังมีฉันอยู่นะ แล้วทัชจิล่ะ นายไม่ไปลองจีบเธอดูล่ะ เอาล่ะทั้งสองคนหอยเชลล์และหอยเป๋าฮื้อจ้า แล้วก็ขอโทษด้วยนะ ฉันเองไม่สนใจเรื่องรักๆใคร่ๆหรอก ก็เหมือนมันจะมีอะไร ที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนผมแพ้ยังไงไม่รู้ แน่นอนอยู่แล้วเห็นได้ชัดเจนเลยล่ะ ไม่เอาน่าอย่าพูดแบบนั้นสิดันเคลไฟ เราออกไปจับหอยกันมาค่ะ เชิญกินได้เลย ไหนๆคุณมาที่นี่แล้วจะฟังเพลงของพวกเราไหมคะ ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ แต่คุณช่วยพวกเราไว้ได้โปรดให้เราตอบแทนด้วยเถอะค่ะ ฉันแค่มาปกป้องเจ้านายของฉัน สุดยอดไปเลย คุณเป็นคนที่ภักดีมาก แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ พวกเราไม่สร้างปัญหาให้หรอก นั่นมันพฤติกรรมของเด็กมปลายในโลกของแฟนตาซีเหรอเนี่ย พวกนั้นลำเอียงจริงๆ เดี๋ยวก่อนสิ มีบางอย่างไม่ถูกต้อง เราต้องทำให้พวกเขารู้สึกตัวว่าวันนี้เราทำอะไรเจ๋งๆไม่ใช่หรือไง พวกนางเงือกไม่สนผู้ชายหรอก พวกเขาไม่ชอบพวกใช้ความรุนแรงนะ ยิ่งมังกรนี่ไม่มีสิทธิ์เลย เอื้อกากเลือด ตุบ โห นายก็อิจฉาพวกเธอด้วยเหรอทาโร่ ไม่ได้อิจฉาเลย จริงๆเหรอ ใช่ ฉันได้เห็นสาวๆในชุดว่ายน้ำและได้อร่อยกับอาหารทะเลแล้ว และได้ให้คอมพิวเตอร์กับที่นี่ด้วยความต้องการของฉันสำเร็จหมดแล้วแหละ ฉันค่อนข้างพอใจเลยแหละ เออ ฉันก็สนุกกับทะเลเหมือนกันและอยากกินน้ำแข็งใสอีกด้วยแหละ ได้เลยต่อไปอยากได้บลูฮาวายไหม รสชาติมันเป็นยังไงล่ะ เธอต้องลองด้วยตัวเองสิ